สงครามก็มี เฟดก็มา กราฟก็สวย สามปัจจัยนี้ผมยังมองไม่ออกเลยนะครับ ว่าตัวทองคำเนี่ยมันจะเป็นขาลงหนักๆได้อย่างไร พักฐานอาจจะไม่แน่ แต่ถ้าขาขึ้นเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก แล้วนักลงทุนอย่างเราจะทำยังไงดี จะรอข่าวแล้วซื้อหรือซื้อตรงนี้เลย หรืออย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by intergold เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ intergold นะครับ ก็ถือว่าเป็น สอง สัปดาห์ที่ข่าวสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยพาทองมาจนจะเกือบ all time high กันแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ข่าวนี้มันก็แรงมาโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์มันก็แรงมาก ทำไมตัวทองคำเนี่ยมันยังแบบไม่ขึ้นรุนแรงสักทีนะครับ คำตอบผมอาจจะเป็นเดาๆนิดนึงนะครับแล้วคุณรู้ได้ไงว่าไอ้ตัวทองคำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ สามพันสามร้อย จนถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่เกือบ all time high เนี่ยบางส่วนเขาอาจจะรับข่าวนี้ไประดับหนึ่งแล้วก็ได้ถูกไหมครับ แล้วพอมันรุนแรงขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีการขยายไปมากกว่านี้ คนก็อาจจะไม่ได้เล่นมากอะไรมากนะครับ แต่ผมก็บอกไปหลายครั้งนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยยึดข่าวมากเท่าไหร่ เพราะถ้าเราเล่นตามข่าวเนี่ยเราช้ากว่าเขาอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะให้ยึดว่าโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมจะยึดที่กราฟแล้วกันว่ากราฟมันเสียทรงหรือเปล่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกราฟรายสัปดาห์เนี่ยโอ้โหผมบอกเนี่ยปิดเขียวจนแบบในคลิปวันเสาร์เนี่ยผมแทบมองว่าอ่ะโอเคข่าวสงครามมันช่วยแหละ แต่กราฟแบบนี้นะผมไม่สนเลย ผมมองว่าสัปดาห์นี้ขึ้นต่อได้ไม่ยากด้วยซ้ำและตอนนั้นเองอ่ะผมก็ไม่ได้ไม่ได้ประเมินด้วยซ้ำว่าข่าวว่าตัว ข่าวสงครามเนี่ยมันจะรุนแรงได้ขนาดนี้นะครับแต่พอสุดท้ายวันจันทร์มามันก็ดีดขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่มันก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ากราฟมันก็สวยด้วยและข่าวก็มีนะครับก็เลยมองว่านะตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอุ้ยแบบนี้นะครับขึ้นไปแล้วโดนตบมาหลุด สามพันสี่ร้อย นี่มันมันจะไปต่อได้ไหมผมบอกเลยนะครับว่า อย่าไปกลัวขนาดนั้นนะครับในเมื่อกราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันยังไม่หลุดถึง สามพันสามร้อย เลยนะครับอันนี้นะ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยถ้ามันยังไม่ได้ทะลุตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่ายังไปได้ต่อนะครับกราฟยังสวยอยู่แล้วข่าวเนี่ย มันคงไม่ได้จบง่ายๆหรอกนะแต่ให้ผมก็ไม่อยากให้น้ำหนักกับมันมากนะคือถ้าเป็นแบบเนี้ยสายเทคนิคเนี่ยรอย่อซื้ออย่างเดียวหาแนวรับสวยๆแล้วก็ซื้อไปนะครับถ้าใครเป็นสายเทคนิคนะส่วนใครสายตามข่าวก็อาจจะภาวะพะวงหน่อยใช่ไหมว่าเอ้ยมันจะหลุดไปเท่าไหร่นะครับก็ หลักยึดหลักใครยึดหลักมันแล้วกันแต่ผมอยากให้คุณเนี่ยเชื่อตัวเองมากที่สุดเชื่อแผนตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงคุณยึดไปสักอย่างหนึ่งดีมากจะดีที่สุดนะครับใครที่เป็นสายถือยาวคุณรู้อยู่แล้วว่าในระยะยาวทองขึ้นมันก็แค่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะได้ราคาไหนในการถือทองในรอบนี้อาจจะถูกบ้างแพงบ้างถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ ดี ซี เอ ไปเลยครับซื้อเฉลี่ยไปอันนี้ซื้อหนึ่ง ลงมาอีกหน่อยซื้อหนึ่งขึ้นไปอีกหน่อยซื้อหนึ่งเฉลี่ยไปเรื่อยครับคุณจะได้ค่าหนึ่งมาที่ค่านั้นแหละมันจะไม่ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปแล้วคุณก็กำไรอยู่ดีนะครับถ้าใครสายถือยาวเป็นประมาณนี้ถ้าใครเป็นสายเล่นสั้นนะครับเมื่อเราเล่นสั้นในระดับอ่ะรายสัปดาห์อย่างเงี้ยผมก็บอกเลยว่ากราฟรายสัปดาห์นะครับในแท่งเนี้ยครับมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ นะครับแล้วเนี่ยโหแนวรับอย่างเยอะเลยทุกท่านนะครับแล้วถ้าใครตามผมมาผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าราคาทะลุ สามพัน อ่า สามพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญเมื่อไหร่เนี่ย เทรนขาลงตรงนี้ทั้งหมดนะครับเทรนขาลงเนี่ยที่มันกดมาตรงนี้นะครับมันจะสลายหายไปซึ่งมันสลายไปแล้วครับมันโดนไปแล้วนะครับถ้าในด้านของกราฟเทคนิคเนี่ยบอกเลยว่าไปได้ต่อไม่ยากนะครับส่วนเรื่องข่าวเนี่ยผมก็ไม่รู้จริงๆว่า มันจะจบไหมสงครามนะครับเพราะยิงกันถล่มดึกถล่มกันแรงมากเลยนะแล้วล่าสุดเนี่ยตัวทรัมป์เองเนี่ยก็ออกมานะครับไม่ผิดแปลกเลยนะครับสนับสนุนอิสราเอลนะครับ อ่าสนับสนุนอิสราเอลเต็มที่เลยนะครับเนี่ยทรัมป์ potential ยู เอส military แบบอาจจะจะตีอิหร่านด้วยซ้ำนะครับแล้วบอกว่าให้อิหร่านเนี่ยยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆโอ้โหเรียกว่า แรงอ่ะอันนี้คือคำถามคืออิหร่านจะตัวคนเดียวหรือเปล่า จะมีใครมาร่วมด้วยหรือเปล่าถ้าร่วมด้วยนี่หนักข้อเลยนะครับร่วมด้วยนี่อาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามก็เป็นได้ นะครับเพราะว่าผมบอกเลยนะครับว่าสงครามรอบนี้เนี่ย ไม่มีใครสามารถยอมกันได้ เมื่อวานผมคุยกับคุณไผ่นะครับเขาคุณไผ่ก็ไปนั่งแบบจับลึกมาเลยนะครับคล้ายๆกันนะครับคือเขาบอกว่าณตอนนี้นะครับสถานการณ์เป็นอย่างนี้ทุกท่าน ทำไมอิสราเอลถึงต้องโจมตีอิหร่านก่อนนะครับเพราะว่าอิหร่านเนี่ยกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์คนก็บอกว่าเออแล้วทำไมต้องไปตีเขาขนาดนั้นน่ะเพราะว่าคุณนึกภาพนะครับ อิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยเขาก็ไม่ใช่แค่ไปปีสองปีนี่นะเขาขัดแย้งกันมานานแล้วนะครับแล้วถ้าเขามีนิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็ไม่แปลกที่อิสราเอลเนี่ยอาจจะต้องทำการบางอย่างซึ่งอิสราเอลก็บอกไปแล้วว่าเอ้ยคุณถ้ายกเลิกตรงนี้นะเราจะไม่โจมตีคุณคุณล้มโครงการนี้ไปได้ไหม อิสราอิหร่านก็บอกไม่ยอมเพราะอะไรรู้ไหมครับตัวอย่างมีให้เห็นมาแล้วทุกท่านถ้าใครจำกันได้ยูเครนตอนนี้เป็นไงครับ ยูเครนรัสเซียตอนนี้เป็นไงครับยูเครนแต่ก่อนนะครับมีหัวรบนิวเคลียร์นะครับแต่ด้วยสนธิสัญญาบูดาเปสต์นะครับน่าจะปีประมาณแบบปี สองพัน ต้นๆหรือต่ำกว่านั้นนะครับเขายอมปลดหัวรบนิวเคลียร์เพื่อแลกกับ การสนับสนุนของสหรัฐแล้วสหรัฐจะมาช่วยด้านการทหาร และผ่านมา ยี่สิบ ปีเป็นไงครับ ตอนที่รบกันอยู่ อ่ายูเครนรัสเซียสหรัฐช่วยครับแต่พอทำขึ้นมา จะไม่ช่วยซะแล้วคำถามคือแล้วตอนนี้ยูเครนจะพึ่งใครล่ะ ในยุคของทรัมป์ แล้วก็มันก็ตอบออกมาเรื่องทั้งรอบนอกเลยคนที่ไม่พัฒนานิวเคลียร์ไม่มีอะไรป้องกันตัวเองอ่ะคุณจะไม่มีแต้มต่อ กับการเจรจาได้อย่างไรแล้วยูเครนตอนนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เมื่อคุณปลดหัวรบนิวเคลียร์ไปแล้วเนี่ยคุณแทบจะเปลือยกายอยู่ในสภาพที่แบบคุณไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลยเกาหลีเหนือเนี่ยครับเป็นประเทศที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่ทำไมสหรัฐต้องเกรงใจทำไมนานาประเทศต้องเกรงใจต้องไปคุยนะครับเพราะว่าเขามีหัวรบนิวเคลียร์ครับทุกท่านแล้วอิหร่านเนี่ยโดนคว่ำบาตรมาไม่รู้กี่ปีนะครับจากสหรัฐเองสหรัฐก็ไม่ชอบอิหร่านอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไปพึ่งใครอะครับ แล้วคำถามคือแล้วอิหร่านจะต้องปลดไหมอ่ะหัวรบนิวเคลียร์ คือคุณก็น่าจะรู้ใช่ไหมในเมื่อแบบทางเลือกไม่มีตัวอย่างยูเครนก็มีให้เห็นแล้วว่าปลดแล้วเป็นยังไง เป็นคุณจะทำไหมมันก็เลยไม่มีทางเลือกอะไรครับอิสราเอลก็ไม่มีทางเลือกนะเพราะว่าถ้าหัวรบนิวเคลียร์พัฒนาได้เนี่ยยิงมาสักลูกเลยโอ้โหคุณเอ๋ยระยะขนาดนั้นใกล้ขนาดนั้นนะครับความเสียหายไม่รู้จะเป็นยังไงเขาก็ต้องโจมตีอิหร่านเองก็ยอมไม่ได้ถ้ายอมปั๊บตัวเองก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับแล้วโดนอาจจะโดนรอบข้างเนี่ยกระหน่ำก็ได้นะครับเพราะอิสราเอลก็ตีอยู่ถูกไหมครับมันก็บอกได้เลยครับสงครามรอบนี้เนี่ย อาจจะจบได้ก็คืออาจจะเหลือแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับอันนี้คือ worst case มากๆคือเป็นอะไรที่ อันนี้ถ้าเราพูดกันเรื่องของเกมอำนาจจริงๆอ่ะมันก็หาทางออกยากนะครับคุณลองเป็นใจเขาใจเราดิครับคุณเป็นอิหร่านน่ะคุณโดนกระทำมาโดยตลอดคุณจะยอมไหมล่ะ คุณจะยอมเปลือยกายไหมครับคุณจะยอมปลดอาวุธตัวเองที่เป็นแบบที่คุณพัฒนามาเนิ่นนานแล้วมันก็กำลังจะสำเร็จเหลือแค่อาจจะแค่ขาดการยิงวิถีไกลอะไรเงี้ยอ่ะสมสมมติผมไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะขนาดนั้นนะครับแต่แต่ตอนนี้ก็โดนถล่มไปแล้วถูกไหม แล้วเป็นถ้าคุณเป็นอิสราเอลอ่ะเมื่อนิวเคลียร์จ่ออยู่ข้างบ้านคุณอ่ะ คุณจะยอมเหรอครับ แล้วเจรจาจะแลกกับอะไรล่ะผมก็มองภาพไม่ออกนะว่ามันจะจบอีท่าไหนนะครับแต่ถ้าคุยกับคุณไผ่มาเนี่ยมันอาจจะจบที่แบบความรุนแรงหรือแบบประเทศใดประเทศหนึ่งก็คือ จบไปอะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่อยากให้เกิดจริงนะครับเพราะว่า มันอาจจะไม่ใช่แค่สองประเทศไงตอนนี้เราเห็นนะครับสหรัฐหนุนอิสราเอลใช่ไหมเพราะสหรัฐก็ไม่อยากให้มีหัวรบนิวเคลียร์เหมือนกันทั้งที่ตัวเองก็มีอยู่ ห้าพัน กว่าลูกนะอ่ะผมให้เลยนะ nuclear warhead ผมเปิดให้ดูนะครับนิวเคลียร์นะครับ warhead ก็คือหัวรบนิวเคลียร์ by country นะครับ ตอนนี้ใครมีเท่าไหร่บ้างนะมีไม่เยอะนะ อ่ะ อยู่วิกิวิกิเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่า อ่ามาดูนะนะครับก็คือสหรัฐเนี่ยมีอยู่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับรัสเซียมีอยู่ประมาณ หกพัน ลูกนะครับว่าจะไปถล่มใครครับเนี่ยเยอะแยะขนาดนี้นะครับคุณตุนไว้ทำไมแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีระดับหลักร้อยจีนก็มีแค่ระดับไม่ถึงพันนะครับแล้วอันนี้คือไม่รวมประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับก็คืออิหร่านก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับคืออาจจะยังไม่มีอาจจะมีแล้วแหละ warhead มีหัวรบแล้วแต่การจะยิงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเครื่องยิงนะครับอาจจะพัฒนาอยู่นะครับประมาณนั้นคือผมบอกว่าพอเคสของยูเครนมันเกิดแล้วเนี่ย เป็นใครถ้ามีศักยภาพศักยภาพพอในการพัฒนาหัวรบนิวเคลียร์เป็นผมก็ทำครับ เพราะว่าคุณพึ่งสหรัฐไม่ได้พอสหรัฐตอนนี้ที่แบบอยู่ในภาวะที่ต้องเอาตัวเองรอดเนี่ยเขาก็ทิ้งคุณได้เหมือนกันถ้าเหตุผลไม่เพียงพอที่จะช่วยเหลือถ้าไม่มีผลประโยชน์พอที่จะช่วยเหลือเขาก็ทิ้งคุณได้ ดังนั้นเนี่ยในภาพรวมในอนาคตถ้าคุณจะเห็นประเทศอื่นๆเริ่มพัฒนาหัวรบนิวเคลียร์ผมว่าไม่แปลกเลยครับเพราะว่าเป็นการป้องกันทางด้านการทหารนะครับอย่าลืมนะครับว่า ในโลกของเราเนี่ย มนุษย์แล้วเนี่ย ลึกๆแล้วเป็นสัตว์ที่โหดร้ายนะครับ คือร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะอยู่ในความสงบสุขเพราะว่ามันเพิ่งจบสงครามโลกครั้งที่สองไป แต่ก่อนหน้านั้นสงครามโลกครั้งที่สองสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามเวียดนามอย่างเงี้ยมันก็พิสูจน์มาแล้วครับว่ามนุษย์เราเนี่ยลึกๆเป็นคนที่โหดร้าย นะครับที่เรายังยืนอยู่ได้ในสันติภาพเนี่ยผมบอกเลยนะครับเพราะว่าสหรัฐปืนเขาใหญ่ที่สุดเขาเลยคุมได้แต่ตอนนี้จีนเขามาแล้วใช่ไหม นะครับจีนเขาก็มาแล้วนะครับมันก็เลยเป็นความที่แบบเราเริ่มเห็นความขัดแย้งมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับก็สุดท้ายแล้วก็ไม่อยากให้เป็นในภาพนั้นนะครับแต่ว่าถ้าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยผมมองว่า มันก็หาทางออกยากเหลือเกินนะครับอ่าใช่ไหม เนี่ยแล้วคุณเห็นไหมครับอ่าความขัดแย้งที่เกี่ยวกับอ่าการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยทำไมช่วงนี้มันเยอะเหลือเกินนะครับ ของเราเองนะครับกัมพูชาไทยเนี่ยจู่ๆก็มาจากไหนไม่รู้นะครับคนผมว่าถ้าใครเพิ่งมาตามข่าวก็แบบทำไมมันมาเกิดในช่วงนี้ถูกไหมคือเราไม่รู้ว่าอะไรมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย ตัวทองคำยังไงอ่ะไม่แย่นะครับไม่แย่ความขัดแย้งเยอะขนาดนี้ความเสี่ยงที่เยอะขนาดนี้นะครับ ภาพรวมแล้วเนี่ยทองคำก็จะเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ยังเนื้อหอมอยู่ นะครับถ้าบึ้มบั้มขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดบึ้มบั้มขึ้นมานิวเคลียร์ลูกแรกกดขึ้นมาคุณโห ไม่อยากคิดภาพเลยนะ คุณก็ไม่รอดหรอกครับถูกไหมเพราะว่าระเบิดสูดลงขึ้นมาเกิดสงครามขึ้นมาประเทศประเทศหนึ่งใช่ไหมจมไปอย่างเงี้ยครับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับประเทศนั้นๆโหบอกเลยนะช่วงนี้โยงใยกันเป็นใยแมงมุมหมดเลยมันกระทบทั้งโลกอะครับ ยังไงเนี่ยตัวหุ้นก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงมากกว่าทองคำนะตรงนี้ดังนั้นนะครับในภาพยาวเนี่ยผมมองว่า ไม่แย่นะตัวทองคำนะครับแม้อาจถ้าสมมติพลาดจริงๆนะซื้อตรงนี้ไป ห้าหมื่นสองพัน แล้วมันอาจจะพักฐานสงครามจบแต่ในระยะยาวมันก็จะขึ้นอยู่ดีครับดังนั้นคุณก็ลองไปปรับนะครับแผนการเงินของคุณเองนะครับ Money Management ดีๆนะครับเพราะเอาจริงแล้วจังหวะนี้เนี่ย เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจริงๆแต่ถ้ามองในทางด้านกราฟในทางด้านพื้นฐานในทางด้านความเสี่ยงต่างๆเนี่ยไม่แย่เลยนะตัวทองคำเนี่ยเนี่ยกราฟก็ยังสวยอยู่รายเดือนเนี่ยใช่ไหมเพราะเดือนที่แล้วเนี่ยปิดแบบก้ำกึ่งแต่ถ้าเดือนนี้เขาปิดสีเขียวได้มันก็ไปต่อนะครับผมก็ใครไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงในช่วงนี้นะผมอยากให้คุณยึดสักหลักหนึ่งแล้วกันถ้าคุณยึดหลักอะไรไม่ได้ผมก็แนะนำง่ายๆเนี่ยยึดหลักกราฟแท่งเทียนเนี่ยครับถ้ารายเดือนยังปิดสีเขียวอยู่มันก็ยังไปได้ต่อตราบใดที่ยังไม่ได้โดนตบโดนอะไรที่มันเป็นสีแดงนะคุณยังไม่ต้องไปแพนิคมากด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับนี่ยังไม่รวมเรื่องเฟดด้วยนะที่จะมีคืนนี้อีกนะครับ ผมว่าทองยังไม่แย่เลยครับยังไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรขนาดนั้นถ้าพักก็คงแค่พักฐานเล็กๆน้อยๆแต่ถามว่าจะลงไป ยาวๆเลยผมว่ายากนะครับ ยากนะครับ แล้วก็ในคืนนี้เนี่ยก็มีเรื่อง เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกนะครับ มีเฟดอีก ซึ่งอ่าเดี๋ยวทางเราเนี่ยอาจจะมีไลฟ์นะครับ มีไลฟ์แหละนะครับ ในคืนนี้นะครับ ไลฟ์ตอนตีหนึ่งนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ฝากมาตามได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าตัวเฟดจะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่า ซึ่งนะครับ ถ้าดูตามทั่วไปแล้วเนี่ย ครั้งนี้ไม่ได้ลดดอกนะครับ ครั้งนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ลดดอก แต่นะครับ มีตัวนี้นะครับ Economic Projection ซึ่งสำคัญมากๆ Economic Projection เนี่ย หรือการคาดการณ์ด้านตัวเลขดอกเบี้ยเงินเฟ้อ หรือภาวะเศรษฐกิจเนี่ย จะออกทุกไตรมาส อันนี้เป็นไตรมาสสอง เดือนที่หกนะครับ เราจะได้ เราจะรู้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เฟดมีมุมมองต่ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยเหมือนเดิมไหม ถ้าเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรทองก็ขึ้นอยู่ดี แต่ถ้าปีนี้เนี่ยเขาลดมากกว่าเดิม ปีนี้เขากะว่าจะลดแค่สอง step หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามากกว่านี้เมื่อไหร่นะ ถ้าลดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะ ทองเต็มขึ้นเลย แต่ถ้าลดเท่าเดิม โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นข่าวบวกหรือข่าวแย่กับทองมากขนาดนั้น แต่ก็ยังดีอยู่ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย โอเค ทองก็อาจจะแย่ แต่ผมมองว่ายากนะครับ เพราะเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันก็เริ่มเข้าสู่การชะลอแล้ว ไม่ว่าใครแบงก์ไหนอะไรก็เริ่มมีการปรับหั่นตัวเลข จี ดี พี ที่คาดการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นการที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อในสถานการณ์แบบนี้ผมว่าไม่ ยากนะครับ และอีกอย่างเนี่ยเงินเฟ้อก็เริ่มลดมาแล้วเห็นไหมครับ ทั้ง Core พี พี ไอ และ ซี พี ไอ นะครับ มันลดมาแล้วเงินเฟ้อมันลดมาแล้ว ดังนั้นการจะขึ้นต่อด้วยเหตุผลที่กลัวเงินเฟ้อเนี่ยมันแทบจะเป็นไปได้ยากมากนะครับ ดังนั้นในฝั่งของดอกเบี้ยที่เป็นขาลงหรือการลดดอกเบี้ยเนี่ยผมมองว่ามานำด้วยซ้ำแล้วข่าวถ้าตัวพวกนี้นะครับไม่สนใจนะครับว่าเฟดลดเลยหรือเปล่า เขาสนใจว่าจะลดหรือไม่ ถ้าจะนะครับคำว่าจะในตลาดทองคำเนี่ยคนจะซื้อเก็งไปก่อนแล้ว ดังนั้นในตอนตีหนึ่งของวันนี้เนี่ยผมว่ามีความสำคัญถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีลดอัตราดอกเบี้ยในวันนี้ แต่ถ้าเขาเห็นภาพรวมว่าในอนาคตจะลดเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวทองมันจะไปก่อนครับ ถึงแม้ว่าในอนาคตจะอาจจะมีการเปลี่ยนก็ได้อาจจะไม่ลดก็ได้นะ แต่ขอแค่แผนมาขอแค่คำว่าจะมาในตลาดนี้เขาจะ action นะครับ ประมาณนั้นนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามเอ่ยขั้วอำนาจสงครามที่อาจจะขยายต่อสงครามการค้า แล้วก็ตัวเฟดเนี่ยห้าปัจจัยนี้ยังเป็นเป็นขาบวกกับตัวทองคำอยู่ ผมเลยมองว่าใครเป็นใครเป็นสายถือยาวนะครับ ไม่ต้องไปกลัวมาก ส่วนคนเล่นสั้นแน่นอนอยู่แล้วครับ คุณเล่นใน ตลาดที่ทุกคนจ้องจะเอาเงิน จากกระเป๋าหนึ่งมาสู่กระเป๋าเรา จากกระเป๋าเราไปสู่กระเป๋าเขาเนี่ย มันก็ต้องมีความยากอยู่แล้วถูกไหมครับ คุณก็เล่นตามระบบคุณคุณไป ซื้อตามแนวรับ ซื้อตามขายตามแนวต้านอะไรก็เล่นไปเลยครับ แต่ขอให้มี money management ที่ดีพอนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้องแต่ก่อนเนี่ย เราสมมุตินะ เรากดสิบบาทซื้อทองสิบบาทตอนเนี้ยกำไรร้อยหนึ่งเราได้พันหนึ่งใช่ไหมอ่าเราได้พันบาทแล้วหมายถึงกำไรนะ แต่สมัยเนี้ยคุณอาจจะซื้อแค่บาทเดียวก็ได้ ลดความเสี่ยงไปต้องเก้าบาท ซื้อบาทเดียวรอกำไรพันหนึ่งเนี่ยรอทองคำขึ้นไป ห้าหมื่นสามพัน คุณกำไรเท่ากันความเสี่ยงน้อยกว่าเดิมเยอะ อันนี้เป็นเคสที่ extreme มากๆที่คุณลดจากสิบมาหนึ่งนะ แต่คุณน่าไม่จำเป็นที่ต้องทำงั้นก็อาจจะจากสิบเหลือห้านึกออกไหมแต่กำไรคุณน่ะได้เท่าเดิมและเหวี่ยงมากกว่าเดิมความเสี่ยงลดลงด้วย ดังนั้น Money Management ในสายเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าสำคัญมากนะเพราะว่าช่วงนี้มันเหวี่ยงจริง คุณก็เห็นอยู่แล้ว วันหนึ่งวิ่ง สามสี่ร้อย ห้าร้อย บาทที่เป็นเรื่องปกติ ชั่วโมงนึงเนี่ยเห็นขึ้นลง สองสามร้อย ก็เห็นมาแล้วถูกไหมครับ จะแปลกอะไรถ้าคุณซื้อบาทหนึ่งแล้วพรุ่งนี้คุณได้กำไรพันหนึ่งมันไม่ได้แปลกอะไรเลยถูกไหมดังนั้นนะครับไป Money Management มาดีๆนะครับแล้วแต่คนแล้วแต่สายใครเป็นสายซิ่งใครเป็นกระทิงดุก็จัดกันไปนะครับใครเป็นสายกลัวนะครับไม่อยากจะเสี่ยงคุณก็ไม่ต้องลงไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้ครับบางทีการนั่งทับมือเฉยๆหรือการไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็เป็นการลงทุนแบบหนึ่งเหมือนกันถูกไหมครับนั้นถ้ามันไม่ใช่จังหวะที่เราได้เปรียบจริงๆไม่ใช่จังหวะของคุณคุณไม่จำเป็นที่ต้องไปดื้อดื้อดึงดันนะครับแต่เทรดให้ได้ทุกวันไม่จำเป็นครับนะครับในระยะยาวเนี่ย เดี๋ยวราคามันก็มาในจังหวะที่คุณได้เปรียบเองในจังหวะที่แผนคุณใช้ได้คุณรอก็ก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าไปฝืนนะครับฝืนแล้วเดี๋ยวจะเครียดเปล่าๆนะครับเดี๋ยวนอนไม่หลับนะครับไม่ดีนะครับไม่ดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็ไม่รู้จะดีต่อฐานะการเงินหรือเปล่านะครับประมาณนั้น อันนี้ผมก็สรุปรวมให้ฟังนะว่า พื้นฐานยังบวกกับทองปัจจัยเทคนิคก็ดีกับทองโดยเฉพาะถ้าเป็นรายสัปดาห์ต่อรายสัปดาห์เนี่ยไอ้ถ้าตัวนี้ไม่ลงทะลุสอง สามพันสองร้อยเก้าสิบห้านะทองคำขึ้นต่อไม่ยากแล้วตรงนี้แนวรับทั้งนั้นนะคุณจะไปกลัวอะไรนะครับคุณซื้อแนวรับไปอ่ะอย่างน้อยพลาดก็ไม่ได้แรงมากถูกไหมคุณไม่ได้ไล่ราคานี่คุณมาซื้อตรงแนวรับซื้อตอนราคาถูกนิดนึงเราเห็น ห้าหมื่นสามพัน กันแล้วถูกไหมลงมาแปดร้อยกว่าบาทนะครับเป็นราคาที่ไม่ได้แย่เลยครับที่คุณจะเข้าซื้อสักไม้หนึ่งถูกไหมถ้าคุณจะมองขึ้นอยู่แล้วคุณจะเก็งกำไรระยะสั้นบริเวณนี้มันซื้อได้ครับอย่าไปกลัวอะไรมากครับทำตามแผนไปครับ อ่าประมาณนั้นนะ อ่ะแล้วมาดูในภาพของทางเทคนิคล่างๆแล้วกันเมื่อกี้บอกไปแล้วนะกราฟรายเดือนนะครับเดี๋ยวอีกสักสิบสองวันก็จะปิดเดือนแล้วใช่ไหมถ้าปิดเขียวก็ไปต่อง่ายๆนะครับรายสัปดาห์นะครับเมื่อเขาเริ่มมีแรงซื้อมาแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้ไม่รู้ยังไงนะแต่ผมมองว่าขึ้นนะแล้วอีกอย่างเนี่ยแนวต้านตรงนี้ผมว่ามันก็ มันไปหมดแล้วอะครับเนี่ยไอ้ สามพันสี่ร้อย ก็โดนมาแล้วนะครับผมบอกไปแล้วว่า สามพันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ยทะลุปั๊บเนี่ยเทรนขาลงจะหายไปเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมไม่กล้าบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะใน ในโลกของการเงินมันไม่มีใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่แล้วนะครับก็อันนี้แต่โดยทางเทคนิคเนี่ยมันสลายไประดับหนึ่งแล้วครับทุกท่านดังนั้นการที่เราคุณจะเห็นราคาขึ้นไป สามพันห้าร้อย เหรียญอีกครั้งเนี่ยไม่ยากเลยนะครับส่วนถ้าเป็นราคาทองคำไทยเนี่ยนะครับก็ ก็ยากนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้บาทจะแข็งใช่ไหมถ้า high เดิมเนี่ยคุณอาจจะเห็นมากสุดที่ประมาณไม่ไม่ไม่เกิน ห้าหมื่นสี่พัน ต้นๆเผลอๆไม่ถึงอาจจะเห็นแค่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย เนี่ยก็มากสุดละ เราอาจจะไม่ได้เห็น ห้าหมื่นห้าพัน ถ้าแค่มา high เดิมนะ มา high เดิมอาจจะยังไม่ยังไม่เห็น ห้าหมื่นห้าพัน เห็นแค่ไม่เกิน ห้าหมื่น ห้าหมื่น ไม่ถึง ห้าหมื่นสี่พัน จะเอานะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามราคาทะลุขึ้น สามพันห้าร้อย เหรียญขึ้นไปเมื่อไหร่นะเดี๋ยวคุณได้เห็นแน่ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นห้าพัน นะครับแต่ถ้าเป็นอยู่ในกรอบนี้ยังไม่ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงนะครับประมาณนั้น ค่าเงินบาทนะครับก็เนี่ยโหก็ใกล้ลงมาสู่แนวรับแล้วนะครับก็ยังมองว่า ถ้าจะอ่อนได้น่าจะอ่อนด้วยประเทศเราเองนี่แหละนะครับส่วนถ้าเป็นภาพรวมของดอลลาร์เนี่ยน่าจะยังอ่อนค่าอยู่นะครับน่าคือน่าจะเงินบาทน่าจะแข็งอยู่นะครับ อ่าก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ากัมพูชากับไทยเนี่ยจะจะขยายใหญ่ไปไหมจะเป็นเรื่องใหญ่โตไหมหรือคุยกันได้นะครับและเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย ผมอยู่เยาวราชนะผมอยู่พักอยู่แถวเยาวราชนะครับ นักท่องเที่ยวจีนลดไปเยอะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราพึ่งพาการนำเข้าการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวคือการนำเข้าอะนะครับ เอ้ยการท่องเที่ยวไม่ใช่การนำเข้าการท่องเที่ยวคือการส่งออกนะครับเป็นส่งออกแบบขายวัฒนธรรมขายสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมันลดลงไป นะครับก็แน่นอนว่าเศรษฐกิจดูภาพรวมก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มีอยู่สองแบบนะครับถ้าเงินบาทจะอ่อนนะครับคือแบงก์ชาติลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นลดลงอ่ะนะครับลดลดให้ต่ำลงแล้วก็ประเทศเราแย่นะครับเงินบาทก็อ่อนได้หมดนะครับก็ไม่อยากให้เป็นทั้งคู่นะแต่ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกเนี่ยซื้อทองไทยก็เหมือนแบบกันว่าถ้าคุณประเทศแย่เนี่ยยังไงทองไทยก็ขึ้นครับเพราะถ้าบาทอ่อนคือทองมันก็ขึ้นอยู่แล้วถูกไหมคือทองคำไทยเรามันขึ้นได้สองแบบคือขึ้นด้วยทองคำเมืองนอกซึ่งอันนี้จะเป็นตัวหลักเลยนะถ้าทองคำเมืองนอกขึ้นนะทองไทยขึ้นอยู่แล้วแต่มันก็มีค่าหนึ่งก็คือค่าเงินบาทอ่อนถ้าค่าเงินบาทอ่อนทองก็ขึ้นอยู่ดีถ้าคุณมองว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยน่าจะไม่ work แล้วในภาพดูไม่ไหวนะฮะดูไม่ไหวเอาคืนมาไม่ได้ไม่มีอนาคตนะครับซื้อทองก็เป็นหนึ่งในทางเลือกหนึ่งที่มันก็ป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ได้เช่นกันก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ส่วนนะครับในภาพของระยะสั้นบ้างนะครับ ระยะสั้นนะอ่ะเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นคุณก็เห็นอยู่นะครับ higher high ใช่ไหมเป็นบันไดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาถ้าเอาตรงนี้นะสั้นๆนะนะ ก็คือตรงนี้ครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับหลุดปั๊บเนี่ยมันทำให้เกิด low หรือ same low เนี่ยภาพมันจะไม่สวยแล้วเพราะมันเป็น higher high เป็นเทรนขาขึ้นอยู่ถ้าลงมา same low คือแย่แล้วดังนั้นถ้ายังไม่ถึงตรงนี้ครับจังหวะนี้ทั้งหมดแนวรับเป็นแนวรับทั้งหมดเลยนะครับคุณสามารถซื้อได้ไม่ว่าคุณจะซื้อด้วยแนวรับแนวนอนตรงนี้นะครับหรือที่ที่ตรงนี้แหละนะครับ เนี่ยที่เราทำนี้แหละ สามพันสามร้อยแปดสิบ เนี่ยแนวรับเลยนะครับกับอีกอันนึงแนวรับด้วยเป็น trend line นะครับอ่ะตีเป็น trend line อย่างนี้ยังไงถ้าคุณเป็น trend line trend มันต้องมันต้องยกขึ้นใช่ไหมคุณก็ต้องซื้อก่อนนะก็มีตรงไหนอะครับมีตรงนี้ครับ สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็คือตรงนี้โป๊ะเห็นไหมประมาณนี้ก็ซื้อได้แนวรับด้วยเห็นไหมเนี่ยจังหวะนี้ก็ซื้อได้หมดจะซื้อตรงนี้หนึ่งไม้ตรงนี้หนึ่งไม้ก็ได้ แล้วตรงนี้ก็รอหน่อย คุณจะไปเบสใกล้ๆเลย ถ้าหลุดก็ค่อย cut loss ก็ได้หมดนะครับ ได้หมดเลย ดีหมด เอาง่ายๆว่าผมมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าภาพรวมบอกไปหมดแล้วนะครับ พื้นฐานเทคนิคได้หมดนะ ทองคำนะตรงนี้ รอให้กราฟเสียก่อนแล้วกัน เอางี้แล้วกัน ถ้ากราฟมันยังไม่เสียนะ ผมก็ยังมองขึ้นอยู่อะครับ รายสัปดาห์ถ้ายังไม่หลุด สามพันสามร้อย นะ เอาตีง่ายๆ สามพันสามร้อย นะ หรือถ้าหลุดประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆขึ้นมาเนี่ย เออ ค่อยว่ากัน ถ้ายังไม่ก็มองต่อครับ มองขึ้นต่อ ประมาณนี้นะทุกท่านนะ โอเคนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ณ จังหวะนี้นะครับ สำหรับตัวราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐาน สงครามการค้า สงครามอิสราเอลกับอิหร่านนะครับ อ่า เฟดกำลังจะลดดอกในอนาคตอีก โอ้โห สามอย่างนี้ยังไงเนี่ย เป็นบวกกับตัวทองคำอยู่แล้วนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ผมเป็นสายกราฟเทคนิคนะ กราฟเทคนิคก็ยังสวยมาก รายสัปดาห์ก็ยังปิดได้ดีอยู่ รายเดือนก็เดี๋ยวรอลุ้นเดือนนี้ว่าจะปิดเขียวหรือเปล่า ผมยังมองไม่เห็นว่าตัวทองคำเนี่ยจะมีปัจจัยลบมากขนาดนั้นนะครับ โอเค มันอาจจะพักตัวได้อะไร เพราะเราไม่รู้อนาคตอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยประมาณตรงนี้เนี่ย ด้วยปัจจัยประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าถ้ามากสุดก็แค่พักฐานเล็กๆน้อยๆ แต่ในภาพยาวไงก็ขึ้นอยู่ดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นสายไหน สายเล่นสั้นก็รอซื้อตามแนวรับแนวต้าน ซื้อตามอะไรที่จังหวะที่คุณได้เปรียบ ส่วนใครเป็นสายถือยาวก็เก็บเรื่อยๆครับ รอราคาลงแรงๆ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการแล้วค่อยซื้อนะครับ แล้วถือยาวๆไปแค่นั้นเองนะครับ โดยภาพรวมแล้วยังมองว่าทองยังไปต่อได้ไม่ยากครับ และอาจจะเห็น all time high ได้ในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับตัวสปอตเมืองนอก ราคาทองคำไทยก็รอลุ้นกันเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราในคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เรามีไลฟ์นะ คืนนี้ก็มีไลฟ์เฟดนะ พรุ่งนี้ก็มีไลฟ์กลางสัปดาห์ทั่วไปนะครับ ใครชอบอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อ่า อ่า ฝากติดตามกันต่อไปด้วยละกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ